กีฬาคือจิตวิญญาณวัฒนธรรมคือความงามเราฝากฝังอนาคตให้สืบสานและสร้างสรรค์เพื่อให้กีฬาไทยและวัฒนธรรมไทยอยู่ยืนยาวอย่างยืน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 คอมเมนต์ K J Comment.
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากที่ประเทศไทยสามารถคว้าเหรียญเงินจากกีฬาแบดมินตันในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส วันนี้เป็นการแข่งขันแบดมินตันในรอบชิงชนะเลิศของไทย เป็นการเจอกันระหว่างวิวกุลวุฒิวิทิสาร ตัวแทนจากประเทศไทย และวิกเตอร์อาร์เซนเซนจากเดนมาร์ก และผลการแข่งขัน วิกเตอร์สามารถเอาชนะไปได้ ศูนย์ต่อสอง เกม สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้วิวกุลวุฒิคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ และนี่จะเป็นเหรียญเงินเหรียญแรกในกีฬาแบดมินตันในการแข่งขันโอลิมปิกของประเทศไทยด้วย เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศอื่นๆในอาเซียน พวกเขาต่างพากันได้เหรียญแล้วไปฉลองกัน แต่เวียดนามยังหาเหรียญเหล่านั้นไม่เจอเลย และแบบนี้จะไปบอกใครได้ว่าเวียดนามนั้นพัฒนาแล้วจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในรอบชิงชนะเลิศ คู่ต่อสู้ของไทยนั้นแข็งแกร่งเกินไป แต่ฉันต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย เพราะนี่เป็นเหรียญที่ยิ่งใหญ่ และประเทศไทยก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกหลังจากนี้ ฉันเชื่อแบบนั้นจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทำไมไม่มีนักแบดมินตันอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลย ตลอดเวลาอินโดนีเซียนั้นมีลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกในการแข่งขันแบดมินตัน แต่ในตอนนี้มันแตกต่างกันออกไป แบดมินตันของเราดูจะอ่อนแอลงไปมากจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้เข้ามาเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศของเขาเองตรงนี้ว่าประเทศไทยนั้นส่งนักกีฬาไปจำนวนมาก แต่พวกเขายังไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก แตกต่างกับฟิลิปปินส์ที่สามารถคว้ามาได้แล้วสองเหรียญทอง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเวลานี้จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อการคว้าเหรียญเงินของไทยในครั้งนี้ว่ายินดีกับเหรียญเงินที่เกินคาดนี้ของประเทศไทย พวกเขาได้ตั้งเป้าเหรียญโอลิมปิกในการแข่งขันเทควันโด มวย และยกน้ำหนัก แต่นี่มันคือกำไรที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอย่างแท้จริง จากลาว ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ายินดีกับประเทศไทยด้วยพวกเขามีเงินในการสนับสนุนกีฬาแต่กัมพูชาของเรากำลังจะทำสิ่งนั้นแต่ในตอนนี้กัมพูชาเพิ่งจะเริ่มมันหวังว่าในอีกสี่ปีข้างหน้าประเทศกัมพูชาจะสามารถคว้าเหรียญทองได้เหมือนกับฟิลิปปินส์หรือไทยได้จากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงกุลวุฒิในการคว้าเหรียญเงินในครั้งนี้ว่านักแบดมินตันคนนี้อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีแต่เขาสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ฉันคิดว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้าชายคนนี้จะกลับมาจุดที่เขาต้องแก้ตัวอีกครั้งอย่างแน่นอนจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองในการแข่งขันโอลิมปิกของประเทศไทยในครั้งนี้ว่า ประเทศไทยยังคงมีลุ้นเหรียญรางวัลอีกมากมายโดยเฉพาะเทควันโดและมวยพวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปในขณะที่ประเทศของเราได้แต่มองดูประเทศอื่นๆด้วยความยินดีจากเมียนมา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามันเป็นเหรียญเงินที่น่าเสียดายมากๆแทนแฟนๆชาวไทยแต่ฉันคิดว่าคนไทยและชาวอาเซียนทุกคนจะภูมิใจในตัวนักแบดมินตันคนนี้เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆยินดีด้วยกับเหรียญเงินครั้งนี้จากสิงคโปร์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมายังไงฉันก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยประเทศไทยนั้นส่งนักกีฬาไปถึงห้าสิบเอ็ดคนคงจะได้เหรียญกลับมาบ้างแตกต่างกับประเทศกัมพูชาของฉันที่ส่งไปแค่สามคนเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะคว้าเหรียญรางวัลเหล่านี้จากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้เข้ามาเปรียบเทียบประเทศไทยและประเทศของเขาเองในการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ว่า ประเทศไทยพวกเขามีนักกีฬาไปคว้าเหรียญรางวัลกลับบ้านแต่ประเทศลาวของเราส่งนักกีฬาไปหาประสบการณ์มันช่างแตกต่างกันจริงๆจากลาว มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าถ้ากัมพูชามีนักกีฬาเข้าร่วมเทียบเท่ากับประเทศไทยกัมพูชาก็จะมีเหรียญรางวัลกลับบ้านอย่างแน่นอนมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องวางแผนเอาไว้สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกครั้งต่อไป จากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างตรงนี้ว่ายินดีกับเดนมาร์กด้วยนี่เป็นเหรียญทองของวิกเตอร์ที่ได้มาอย่างง่ายดายประเทศไทยยังไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ขนาดพวกเขาส่งนักกีฬาไปมากที่สุดในอาเซียนจากฟิลิปปินส์ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวประชดประชันประเทศของเขาตรงนี้ว่าตอนนี้เวียดนามไม่ได้สนใจกีฬาโอลิมปิกแล้วเรากำลังตั้งใจต่อสู้ในการแข่งขันซีเกมครั้งต่อไปเพราะมันจะสมศักดิ์ศรีมากกว่าดังนั้นแฟนๆเวียดนามไม่ต้องนอนดึกเพื่อลุ้นตัวแทนจากประเทศของเราแข่งขันหรอกจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ายินดีกับประเทศไทยด้วยพวกเขาจะยังสามารถคว้าเหรียญรางวัลได้อีกมากมายจากกีฬาชนิดอื่นๆมันจึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการคว้ารางวัลในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ของประเทศไทยจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าประเทศกัมพูชาของเราเพิ่งจะผ่านสงครามมาได้ไม่นานเราไม่ใช่ประเทศที่มีโครงสร้างในการสนับสนุนนักกีฬาดีมากนักแต่ในตอนนี้กำลังจะสร้างมันด้วยความรวดเร็วและในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งหน้ากัมพูชาจะได้โบกธงสุดยิ่งใหญ่บนโพเดียมอย่างแน่นอนจากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ายินดีกับประเทศไทยด้วยในการคว้าเหรียญเงินในครั้งนี้ซึ่งทุกๆประเทศในอาเซียนต่างพากันได้เหรียญโอลิมปิกกันแล้วแต่เวียดนามยังมือเปล่าอยู่เลยมันบ่งบอกถึงความตกต่ำของวงการกีฬาเวียดนามอย่างชัดเจนจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ายินดีกับประเทศไทยด้วยประเทศมาเลเซียและประเทศไทยได้ยืนอยู่โพเดียมด้วยกันมันเป็นสิ่งที่ฉันภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและนี่มันทำให้ฉันได้เสียน้ำตาไปกับกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฟิลิปปินส์ได้มาสองเหรียญทองส่วนทีมไทยได้มาหนึ่งเหรียญเงินหวังว่าประเทศไทยจะมีเหรียญทองตามฟิลิปปินส์ไปเพราะไทยนั้นส่งกีฬามากที่สุดในอาเซียนในตอนนี้จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันนั้นแอบเสียดายแทนกุลวุฒิเพราะเขาโชว์ฟอร์มดีมาตลอดทัวร์นาเมนต์นี้แต่ต้องมาพลาดในเกมสำคัญอย่างรอบชิงชนะเลิศมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากแต่ฉันก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยในการคว้าเหรียญเงินในครั้งนี้จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามันเป็นรอบชิงชนะเลิศที่ดูแตกต่างกันมากนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่านักแบดมินตันไทยคนนี้แค่โชคดีก็เท่านั้นที่อยู่ในสายที่อ่อนแอแต่สุดท้ายก็ทำได้แค่เหรียญเงินยินดีกับเดนมาร์กด้วยจากกัมพูชา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียนโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามันเป็นเหรียญเงินที่ยอดเยี่ยมของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยยังสามารถเดินหน้าคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันโอลิมปิกต่อไป ซึ่งฉันก็จะส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาจากอาเซียนทุกคนจากสิงคโปร์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนหลังจากที่ประเทศไทยสามารถคว้าเหรียญเงินจากกีฬาแบดมินตันในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K J Comment K J Comment.